โอ๊ยโอ๊ยบิวโอ๊ยแม่เจ็บ
บิลนี่คุณทำเกินไปแล้วนะ
ฉันไม่ได้ทำนะคะแม่คุณโกหกอ่ะ
คุณเป็นอะไรของคุณนะบิล นี่ขนาดผมอยู่บ้านนะ คุณยังกล้าทำแบบนี้อีกเหรอ แล้วแม่ผมจะตกจากรถเข็นเองไง
ก็ถ้าฉันบอกว่าใช่อ่ะคุณจะเชื่อไหมล่ะ
ผมเชื่อแม่ผม
นิด ยาค่ะคุณแม่
ไม่กิน
คุณแม่ทำอะไรอะคะเห็นไหมว่าเปียกหมดเลยอะค่ะ
อย่าทำอะไรฉันฉันกลัวแล้ว
คุณแม่หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะหยุดนะคะคุณแม่ คุณแม่
เฮ้ย บิวคุณทำอะไรแม่ผมเนี่ย
ติ๊กเกอร์ช่วยแม่ด้วยแม่กลัว
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
ถ้าคุณไม่ทำอะไรแล้วแม่ผมจะเป็นแบบนี้ได้ไง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ฉันไม่รู้ว่าทำไมแม่คุณถึงเป็นแบบนี้
บิล ผมรู้นะว่าคุณไม่ชอบแม่ผมแต่ยังไงท่านก็เป็นแม่ผม
ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะคะ
คุณจะคิดยังไงผมไม่สน แต่ถ้าคุณไม่เลิกทำลายแม่ผม คุณกับผม ได้เห็นดีกันแน่
ติ๊กเกอร์ฟังฉันก่อนสิฉันไม่เคยทำอะไรแม่คุณแบบนั้นเลยนะคะ คุณแม่ตื่นแล้วเหรอคะทานอะไรไหมคะหนูไปเอามาให้
ไม่ต้อง
ยังไม่หิวเหรอคะงั้นทานเป็นผลไม้ไหมคะหนูไปบอกให้
ไม่ต้องมาทำเป็นคนดีเลยนะ เห็นผัวอยู่บ้านละสิ เลยลุกมาทำนั่นทำนี่ หวังจะเรียกคะแนนสงสารจากลูกชายฉันละสิ
คุณแม่อะไรอีกอะคะหนูก็แค่เป็นห่วงคุณแม่กลัวว่าคุณแม่จะหิวก็แค่นั้นเอง
น้ำหน้ายังหล่อนนะเหรอ จะมาเป็นห่วงฉันจริงๆ สร้างภาพให้ผัวนึกว่าเป็นคนดีนะสิ
คุณแม่คะนี่หนูไปทำอะไรให้คุณแม่นักหนาเหรอคะคุณแม่ถึงได้จงเกลียดจงชังหนูขนาดเนี้ย
ก็เพราะฉันไม่ชอบหล่อนนะสิ ฉันไม่ชอบทุกอย่างที่เป็นหล่อน รู้ไว้ซะด้วย
ทำไมล่ะคะทำไมคุณแม่ถึงไม่ชอบหนู
ก็เพราะว่าฉันรู้ ว่าหล่อนน่ะจะเข้ามาปั่นหัวลูกชายฉัน อีกหน่อยอ่ะก็หว่านล้อมให้ลูกชายฉันยกสมบัติให้ และแกก็ทิ้งลูกชายฉันไป คิดว่าฉันรู้ไม่ทันเหรอ
คุณแม่นี่มันไปกันใหญ่แล้วนะคะคุณแม่ไปเอาความคิดแบบนี้มาจากไหนอะหนูไม่เคยคิดกับคุณแม่แบบนั้นเลยนะคะ
ฉันไม่เชื่อ หล่อนอย่าหวังนะว่าจะอยู่บ้านหลังนี้อย่างมีความสุข
คุณแม่ คุณแม่เลิกคิดแบบนั้นเถอะค่ะ ที่บ้านหลังนี้ไม่มีความสุขอ่ะ ก็เพราะว่าคุณแม่ คุณแม่อคติกับหนูไงคะ
นี่หล่อนหาว่าฉันเป็นตัวสร้างปัญหาเหรอ
หรือไม่จริงคะแม่ กี่ครั้งแล้วอ่ะที่แม่ทำให้พี่ติ๊กเกอร์เข้าใจผิดหนูอ่ะ เมื่อวานก็หนหนึ่งแล้ว แม่ทำอะไรอ่ะแม่ก็น่าจะรู้ดีแก่ใจนะคะ
นางเบลแกกล้าว่าฉันเหรอ
ก็ในเมื่อแม่ทำไม่ถูกอ่ะ หนูก็จำเป็นต้องว่า
หือจะเอาแบบนี้ใช่ไหม ได้งั้นฉันก็จะทำให้หล่อนรู้ว่าฉันกับหล่อนน่ะใครแน่กว่ากัน
แม่จะทำอะไรอะคะ
ก็ทำแบบนี้ไง โอ๊ยโอ๊ยบิวโอ๊ยแม่เจ็บ
แม่
โอ๊ยติ๊กเกอร์ ติ๊กเกอร์ช่วยแม่ด้วย เมียแกเมียแกผลักแม่หล่นจากรถเข็นโอ้ยแม่เจ็บ
บิล นี่คุณทำเกินไปแล้วนะ
ฉัน ฉันไม่ได้ทำนะคะ แม่คุณโกหกอะ
คุณเป็นอะไรของคุณนะบิล นี่ขนาดผมอยู่บ้านนะ คุณยังกล้าทำแบบนี้อีกเหรอ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำ
ถ้าคุณไม่ได้ทำ แล้วแม่ผมจะตกจากรถเข็นเองยังไง
ก็ถ้าฉันบอกว่าใช่อ่ะ คุณจะเชื่อไหมล่ะ
ผมไม่เชื่อ ผมเชื่อแม่ผม
ติ๊กเกอร์ คุณก็ฟังแต่แม่คุณอ่ะ คุณเคยฟังฉันบ้างไหม ทำไมคุณถึงไม่เชื่อฉันบ้างอะว่าฉันไม่ได้ทำ
พอเลยบิล ถ้าคุณยังเป็นแบบนี้ ผมว่า เราคงอยู่ด้วยกันต่อไปไม่ได้
โอเค ถ้าคุณจะหลับหูหลับตาฟังความข้างเดียว งั้นก็เชิญคุณอยู่กับแม่คุณสองคนละกัน ฉันไปเอง
ไม่มีนางเบลอยู่บ้านนี้แล้วสะอาดหูสะอาดตาขึ้นเยอะเลยเนาะ
เอา แม่ ผมเตรียมข้าว เตรียมน้ำแล้วก็เตรียมยาให้เสร็จแล้วครับ แม่อย่าลืมทานยาด้วยนะ
อ้าวทิกเกอร์ยังไม่ไปทำงานอีกเหรอลูก
ยังครับผมต้องเตรียมข้าวเตรียมยาให้แม่ก่อน สายแล้วครับแม่งั้นผมไปทำงานก่อนครับแม่อย่าลืมกินข้าวกินยานะ
จ้ะ อื้อหือ รสเกลือมันคว่ำหรือยังไงเนี่ย เค็มขนาดนี้ใครจะไปกินได้ โอ้ย โอ้ย เออ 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 โอ้ย ไม่กินก็ได้วะ
กลับมาแล้วครับ บิลขอน้ำหน่อย จริงด้วยสิ ลืมไปเลย เอ้า นี่ แม่ไม่ได้กินข้าวเลยเหรอเนี่ย แม่ครับแม่ แม่ครับ เฮ้ย
ทิกเกอร์ ทำอะไรอะลูก กลับมาเหนื่อยๆทำไมไม่ไปพักมาถูบ้านทำไม
ก็ถ้าผมไม่ทำ แล้วใครจะทำล่ะครับแม่
ทิกเกอร์แม่ว่าลูกจ้างแม่บ้านดีไหม ลูกจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
ผมก็อยากจะจ้างนะครับ แต่เงินเดือนผมตอนนี้ มันยังไม่พอจ้างแม่บ้านหรอกครับ ถ้าเกิดผมจ้างแม่บ้าน ค่าใช้จ่ายส่วนอื่นเนี่ยก็อาจจะไม่พอ ช่วงนี้ ผมคงต้องทำเองคนเดียวไปก่อน ไว้เงินเดือนขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยจ้างแม่บ้านให้นะครับ
โอ้ย ทำไมปวดท้องอย่างนี้เนี่ย ติ๊กเกอร์ โอ้ย สงสัยไม่ได้กินยาวันนี้แน่ๆเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ยาค่ะคุณแม่
ไม่กิน
คุณแม่ทำอะไรอะคะ เห็นไหมว่าเปียกหมดเลยอะค่ะ
เฮ้ยอย่าทำอะไรฉันฉันกลัวแล้ว
คุณแม่ หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ หยุดนะคะคุณแม่ คุณแม่ตื่นแล้วเหรอคะทานอะไรไหมคะหนูไปเอามาให้
ไม่ต้อง
ยังไม่หิวเหรอคะงั้นทานเป็นผลไม้ไหมคะหนูไปบอกให้
ไม่ต้องมาทำเป็นคนดีเลยนะ
แม่ เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ย โอ้ย แม่ปวดท้องอ่ะ ก็เลยจะไปหยิบยา เลยพลาดตกเตียงอ่ะ
โหแม่ แล้วทำไมแม่ไม่เรียกผม
แม่เห็นติ๊กเกอร์กลับมาเหนื่อยๆ ไม่อยากรบกวนเวลานอนนะลูก
แม่อย่าทำแบบนี้นะครับมันอันตราย เดี๋ยวผมเอายามาให้นะครับ นี่ครับแม่
แม่ทำให้ลูกตื่นใช่ไหม แม่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับ ถ้าผมไม่ดูแลแม่แล้วใครจะดูแลแม่ล่ะ
ถ้าบิวเมียแกยังอยู่ก็ดีเนาะ แกไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้
แม่ แม่จะพูดถึงบิวเขาทำไมครับ บิวเขาทำร้ายแม่ขนาดนั้น แม่ไม่โกรธเขาหรอครับ
ติ๊กเกอร์ แม่มีเรื่องจะสารภาพอะ บิวเขาไม่เคยทำอะไรแม่เลย แม่โกหกและใส่ร้ายเขาเอง
แม่
แม่ขอโทษนะลูก แม่ผิดเอง แม่คิดว่าเขาเป็นคนไม่ดี แม่ก็เลยจะกำจัดเขาออกไป แต่พอเขาไม่อยู่ แม่ถึงได้รู้ ว่าบิวอ่ะเขาดีกับแม่มาตลอด แต่แม่อคติกับเขาเอง
แม่ สรุป นี่ผมเข้าใจบิวผิดมาตลอดเลยเหรอครับ แม่ แม่ทำแบบนี้ได้ไง
แม่ขอโทษนะติ๊กเกอร์ ลูกจะดุจะว่าแม่ยังไงก็ได้ ตอนนี้แม่สำนึกผิดแล้ว แม่อยากให้ลูกไปตามเขากลับมา แม่อยากขอโทษเขา แม่อยากให้เขายกโทษให้แม่น่ะ
แล้วบิวเขาจะยอมกลับมาเหรอครับแม่
งั้นเราไปตามด้วยกันไหม แม่จะเป็นคนง้อเขาเอง
บิว
ติ๊กเกอร์ พวกคุณมาทำไมที่นี่
บิว ผมมารับคุณกลับบ้าน
ฉันไม่กลับ พวกคุณเห็นฉันเป็นตัวอะไรอะอยากไล่ตอนไหนก็ได้ อยากมาตามกลับตอนไหนก็ได้อย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ใช่สนามอารมณ์ของพวกคุณนะ
บิว ผมขอโทษ ผมรู้ความจริงทุกอย่างหมดแล้วนะ แม่เขาสารภาพผิดกับผมแล้ว
อะไรนะ แม่เนี่ยนะสารภาพผิดกับคุณ
บิวแม่ขอโทษ แม่สำนึกผิดทุกอย่างแล้ว แม่บอกความจริงติ๊กเกอร์ไปหมดแล้วว่าบิวไม่เคยทำร้ายแม่เลยมีแต่แม่ใส่ร้ายบิว ยกโทษให้แม่นะ เรากลับไปอยู่ด้วยกันนะบิว
ทำไมอะคะ ทำไมจู่ๆแม่ถึงเปลี่ยนใจ
พอบิวไม่อยู่อ่ะแม่ถึงได้คิดได้ ว่าบิวอ่ะดูแลแม่ดูแลเจ้าติ๊กเกอร์อย่างดีมาตลอดพอไม่มีบิวอ่ะเจ้าติ๊กเกอร์มันต้องทำทุกอย่างคนเดียว ทั้งดูแลแม่ทั้งทำงาน ถ้าเป็นไปได้น่ะแม่อยากให้บิวกลับไป ตอนนี้ถ้าเป็นไปได้แม่อยากขอโอกาส ให้อภัยแม่สักครั้งนะแม่สัญญาว่าแม่จะไม่อคติกับบิวอีกแล้ว ยกโทษให้แม่สักครั้งเถอะนะจะให้แม่ทำอะไรแม่ก็ยอม
อย่าค่ะแม่ แม่อย่าทำแบบนี้นะคะ
งั้นบิวยกโทษให้แม่เถอะนะนะบิวนะ
ก็ได้ค่ะ ถ้าแม่ทำขนาดเนี้ย หนูยอมกลับไปกับแม่ก็ได้
บิว ขอบคุณนะครับ ที่ให้โอกาสผม
ขอบใจนะบิว แม่เกือบจะเสียสะใภ้ดีๆไปแต่แล้ว แม่ขอไถ่โทษ แม่จะทำดีกับบิวมากๆแม่ให้สัญญา
ค่ะแม่